ไม่ครับ ขออภัยสักครู่ ตอนนี้ฝนกำลังตก ตอนนี้กำลังเล่นสไลเดอร์บันไดครับ สไลเดอร์บันได ทดสอบความแข็งแรง ดึง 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 มาแบบดึง ดึง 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 มาแล้ว ลงมาแล้ว ต้องรอน้ำแรงกว่านี้ครับ ตอนนี้น้ำยังบ่แห้งอยู่ น้ำคอย ว้าว ลงมาแล้ว ลงมาแล้วครับ <laughs> ว้าว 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 ข้างล่างก็มี ม่วน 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 ห่วงยางก็มีบ่ขี่ บ่ค่อยมื่น น้ำไหลบ่ค่อยมื่น โอ้ มาแล้ว มาแล้ว เบรก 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 โอ้ แต่งหน้ามาอย่างงามเลยวะ <laughs> ลูกสาวผู้ใด โอ้ ลูกสาวผู้ใดเนาะ ลูกสาวผู้ใด อันนี้คือวัดถ้ำโพธิสัตว์ครับ อำเภอหนองหิน จังหวัดเลย ดินแดนที่ว่าเป็นน้ำตกไหลลงมาแล้วก็ทำบันไดครับ นี่มีพญานาค มีหม่องให้อาบน้ำพร้อม ตอนนี้ฝนกำลังมา คนมาเยอะ น้ำแรงต้า น้ำแรงมาก โอ้ หม่องนี่มื่นวะ หม่องนี่ลื่น <laughs> เบรก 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 เฮ้ย ลูกสาวผู้ใด ลูกสาวผู้ใด ชุดงามนะวะ เบรก เบรก ถีบกัน <laughs> ถีบตู ฟานเล่นไหมฟาน อะไรเธอเนี่ยครับ ความสนุกของเด็กๆ สไลเดอร์จากน้ำครับน้ำฝนลงมาจากถ้ำสไลเดอร์ลงบันได ดึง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 โอ้เบรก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  <laughs> โอ้เจ็บ ตอนนี้น้ำกำลังเยอะขึ้นแล้วน้ำไหลมาแรงแล้ว ฝนตกใหม่ๆ ลูกสาวผู้ใดลูกสาวผู้ใด
ไปเลย
ตาขึ้นไหม
ไม่
น้ำเยอะแล้ว น้ำเยอะแล้วไปไหม น้ำฝนมาเยอะแล้ว ตาไม่ไปหรอก ครับ อยู่อำเภอหนองหินครับอำเภอหนองหินจังหวัดเลย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว หลีกทางหลีกทาง <laughs> ดึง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  โอ้ และนี่ เจ็บมือ ตาต้องใส่กางเกงวอร์ม ต้องใส่กางเกงวอร์ม ไปเอากางเกงวอร์มมาเหมือนกางเกงพี่ฟานมันลื่นๆน่ะอันนี้มันไม่ลื่นนี่
พี่เขาดันหนูเหรอ พี่เขาดันหนู
ไปไหม โอ้ จะ ถ่ายบ่ทัน เบรกเบรกเบรก ตอนนี้ฝนกำลังมา ลงไปกับยาย ยายจะพาลงน้ำมัน เจ็บตูด บรรยากาศสวยงามครับ ภูเขา ต้นไม้ แล้วก็สายฝน อันนี้ฝนตก เอ้า ฟาน ไปเอาเสื้อผ้าก่อนนะป๊อป
ไม่มีเสื้อผ้าใส่แล้ว
ไปเอาเสื้อผ้าต้าก่อนนะป๊อป
ไม่เอาไม่อยากโดนมันป๊อปด่า เปียกแค่กางเกงได้ไหม
ไม่ได้ไปดิ
ไม่อยากเล่นสไลเดอร์
เขาอยากเล่นสไลเดอร์เล่นกับต้าดิ แช่น้ำนี่ ฟ้าห้องแล้วฟ้าห้องแล้ว เล่นไหม ไปเล่นน้ำมาเอารองเท้าไปวางหนึ่ง
ไม่เอาอะ ไอ้ต้ามันไม่กลัวอะไรหรอกมันลื่นเลยเหรอ
กลัวอะไร ไปไหนไม่ไกลหรอกตกแค่นี้แหละ บรรยากาศครับพามาชมบรรยากาศน้ำตก น้ำไหลจาก ฝนตก บ่เตะอยู่เลย
เตะอยู่ที่เดิมเปียโนโรงเรียนเตะสุดท้ายของ
ตะลูดตะลูดตะลูด
เล่นดิ
หนาวไหมหนาวไหม หนาวไหม ให้พ่อเล่น พ่อเจ็บดาก
ไม่มีเสื้อผ้า
เจ็บตูด
เล่นเลยมันไม่เจ็บ ผมจะเปียกทำไมนะ
บ่ กลัวเจ็บ
ผมจะเปียกอ่ะ
<coughs> ท่านผู้ชมครับมาให้กำลังใจลูกหลานครับ
ไม่แล้วแกก็จะทำใหม่
ตอนนี้กำลังเล่นสไลเดอร์ครับ
แล้วเจ็บ ว่าหรือจะเล่นไปโอ้ยดู จะเล่นดู
สไลเดอร์ไปไหมบ่
โอ้
เบรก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 
อะไร เรื่องจะดีเอาต่อได้ไหม แชร์แล้วไหม
เจ็บดาก
เจ็บเลยที่บอกโอ้ ยายนี่อะไรอยู่ยาย
เด็กน้อยมาบ่เจ็บด้วยเหรอ <laughs> เด็กน้อยมาสุดเลย
เด็กน้อยมันเบาเรานะมันตัวหนัก
<laughs>
จะได้หรอยาย
อยากเล่น ดึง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 มาแล้ว
เราหนักตัวหนักเราไม่ได้หรอก
อยากเล่นอยากเล่นมาเด้อครับอำเภออัน หนองหินนะครับนี่อำเภอหนองหินจังหวัดเลย ความสุขของเด็กๆครับ พาเด็กๆมาคลายเครียดคลายสมองครับ หลังจากที่เรียนมาแล้ว เสาร์อาทิตย์ก็มาผ่อนคลายได้ครับที่อำเภอ หนองหินจังหวัดเลยวัดถ้ำโพธิสัตว์ ตำบลปอนพุ
น้อยพอลงอยู่น้อยแล้วว่าเราได้เราเจ็บยา เราไปให้อีกว่าอีหอม ให้เขาอยู่หน้าเขาอยู่หลัง ย้ายเขาอยู่หน้าเขาอยู่หลังเขาอยู่ได้
โอ้นี่มาอย่างเร็ว โอ้ <laughs> ระวัง <laughs> ชนรถชนกัน
เดี๋ยวเขาหนาวเลยเดี๋ยวเขา เดี๋ยวเขาลืมเอาเสื้อมา
โอ้ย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  ลงมาก็เป็นตัวยาก ดึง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 
ข้าไปทอดโอนทอดดากันมากนะ
ไปต่อด่ากันมา <laughs>
แอนไว้ถ้ามันต่อหลายคนก็ไม่เจ็บเลย
ว้าว
หลายคนก็ไม่เจ็บไง
สไลเดอร์ครับสไลเดอร์
ห้องน้ำหน่อย
นี่ห้องน้ำอยู่หน้ารถตรงหน้ารถไงจอดตรงหน้ารถ ก็เอาตั้งกับหน้าป๊อป เข้าฟรีไหม
น้ำมันแรงอยู่
ดึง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  หนัก <laughs> น้ำเริ่มแห้งแล้ว ฝนตก ขอแรงๆหน่อยขอแรงๆหน่อย
น้อยเขาลงมาแล้วเขาก็หยุดก็ได้
เด็กน้อยท่าลงมาตั้มเนี่ย อ้าวพูดให้ผู้เฒ่าพูดให้ผู้เฒ่าเล่นน้ำแน่ <laughs> ยายลงมายาย โมลง มันหนักโคตร น้ำหนักหลาย เออ ผู้เฒ่าก็อยากมัน โอ้ต้องขึ้นสูงๆวะ ฮะ ต้องสูงๆ ไปเข้าห้องน้ำ เราเจ็บ
หัวหัว หัว หัว
บ่ได้ยิน
ถ้าโดนพี่เขาอะถ้าโดนเพื่อนๆอะบูขอโทษเขาด้วยนะ เมื่อกี้ไล่ไปมามันโดนกันอะบูต้องขอโทษเพื่อนเขาด้วยเพราะเราไม่ได้ตั้งใจ
คนไม่ถ่ายแล้วปล่อยน้อง
ปะหาปะ
เอาเงินอ่อนมาไว้
มาแล้วมาแล้วสามาแล้ว จ้า
เราเชื่อต้า
ว้า
ครับ ครับ ก็เหยียดขาออกเหมือนเขาดิ
หนาว
ก็เหยียดขาออกเหมือนเขาดิ มันจะได้มาเร็วๆ น่ะ ดูเขาเวลาเขาเล่นน่ะ ขึ้นทางนู้นดิ ตรง
เด็กน้อยรอยายลงมา ยายเพิ่นอยากเล่น ยายต้องขึ้นไปสูงๆ โอ้ย หนาว ล่าหนาว กลับบ้านไป โอ้ย หนาว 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 แม่อยู่ทางนี้ แค่นี้แหละครับ รีวิวแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บรรยากาศครับ บรรยากาศวัดถ้ำโพธิสัตว์ อำเภอหนองหิน จังหวัดเลย หนาวบ่สา หนาวบ่คะ ลูกหนาว ลูกหนาว ใช่ ไปเข้าห้องน้ำ